สวัสดีค่ะวันนี้เรามาทำแกงจืดฟักแม้วกันนะคะ หรือบางคนก็เรียกมะระหวานค่ะ เมนูนี้ก็ทำง่ายมีประโยชน์เป็นเมนูผักที่เด็กๆทานง่ายนะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ เริ่มหมักไก่กันก่อนนะคะ ใช้ไก่สับ 200 กรัมค่ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำมันหอย 1 ช้อนค่ะ ซีอิ๊วขาวสักครึ่งช้อนนะคะ พริกไทยป่นตามชอบเลยค่ะ คลุกให้เข้ากันแล้วก็ทิ้งไว้ก่อนค่ะ ถ้าอยากให้ไก่สับนุ่มขึ้นเหนียวขึ้นหน่อยนะคะ เพิ่มไข่ไก่สักครึ่งฟอง คนจนไก่สับดูดของเหลวจากไข่จนหมดเลยนะคะ แล้วก็เตรียมฟักแม้วต่อเลยค่ะ เราใช้ฟักแม้ว2ลูกนะคะ แล้วก็จะล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นตามชอบเลยค่ะ หั่นวิธีไหนก็ได้นะคะ ตามถนัดเลยค่ะ อย่าลืมผ่าตรงกลางเอาเม็ดออกนะคะ ฟักแม้วเราใช้ลูกเล็กนะคะ 2 ลูกก็ประมาณ 250 กรัมค่ะ แล้วก็ต้นหอมซอย จะใส่ผักชีเพิ่มก็ได้นะคะ แต่เราใส่ต้นหอมซอยอย่างเดียวค่ะ นี่เป็นตำลึงในสวนนะคะ แล้วก็จะใส่เพิ่มไปนิดหน่อยค่ะ เตรียมกระเทียมสับไว้เจียวกระเทียมเจียวด้วยค่ะ เพิ่มความหอมของแกงจืดค่ะ ใส่น้ำมันกะพอท่วมกระเทียมพอนะคะ จุดไฟไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อนใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ เจียวไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ เจียวจนกระเทียมสีเหลืองทองสวย เจียวแค่นี้พอนะคะ ปิดไฟนำขึ้นพักไว้เลยค่ะ แล้วก็ลงมือทำแกงจืดกันเลยค่ะ เราใช้น้ำซุปกระดูกที่เราต้มไว้นะคะ ถ้าไม่มีก็ใช้น้ำสะอาดแทนค่ะ ถ้าหากว่าใช้น้ำซุปกระดูกหรือน้ำสต๊อกรสชาติจะดีขึ้นเยอะเลยนะคะ จุดไฟปิดฝาไว้รอน้ำเดือดค่ะ น้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่ฟักแม้วลงไปเลยค่ะ เบาไฟต้มไฟกลางประมาณ 3 นาทีค่ะ จะใช้เวลามากกว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าจะชอบให้นิ่มขนาดไหนนะคะ หลังจากครบ 3 นาทีเราก็ใส่ไก่สับลงไปค่ะ เร่งให้ไฟแรงขึ้นหน่อยนะคะ รอจนไก่สุกค่ะ ระหว่างรอไก่สุกนะคะ เราก็จะปรุงรสเลยค่ะ เกลือประมาณครึ่งช้อนชานะคะ ในน้ำซุปที่เราใส่มีรสเค็มนิดๆอยู่แล้วค่ะ เราก็จะใส่เกลือไม่เยอะ พริกไทยป่นตามชอบเลยค่ะ เบาไฟเลยนะคะ ไก่สุกดีแล้ว ลองชิมรสชาติดูนะคะ ถ้าอยากจะได้เค็มเพิ่มจะเติมเกลือหรือซีอิ๊วขาวก็ได้ค่ะ เราจะเหยาะซีอิ๊วขาวเพิ่มนิดหน่อยค่ะ ใส่ใบตำลึงลงไปเลยค่ะ แล้วก็จะเร่งไฟให้แรง แล้วก็ต้นหอมตามไปเลย แล้วก็ปล่อยให้เดือดแค่แป๊บเดียวพอนะคะ ครึ่งนาทีเราก็ปิดไฟ โรยกระเทียมเจียวเพิ่มความหอมค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เมนูง่ายๆ แต่มีประโยชน์แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปของพวกเราคลิปต่อไป และพูดคุยสอบถามกับพวกเราได้ที่เพจ Facebook สวนครัว cooking อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ